อุ้มลักขณาย้อนจุดพบรักหนุ่มนอกวงการเผยสาเหตุไม่ยอมเปิดหน้าแฟนเดี๋ยวโดนแย่ง คบหาหนุ่มรายหนึ่งได้หนึ่งปีแล้วสำหรับสาวแซ่บอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์ศรีแต่งานนี้ทำโซเชียลข้องใจว่าทำไมเจ้าตัวไม่ยอมเปิดหน้าฝ่ายชายเปิดทั้งทีให้เห็นแค่ด้านหลังบ้างหาสติกเกอร์แปะหน้าบ้างล่าสุดอุ้มลักขณาได้เผยผ่านรายการแฉยันไม่อยากประกาศให้โลกรู้กลัวโดนแย่ง อายุสี่สิบกว่าแล้วเราไม่อยากมานั่งประกาศให้โลกรู้แต่ว่าในชีวิตความเป็นจริงทุกคนรู้จักเขาเดินจับมือ กอดกันตัวติดกันตลอดเวลาโลกความจริงเราไม่เคยปิดเลยค่ะแต่สำหรับโซเชียลไม่ต้องรับรู้ก็ได้ ให้รู้แค่ว่าตอนนี้อุ้มมีแฟนแล้วและคบหาดูใจพี่เขามาปีหนึ่งแล้วทุกอย่างโอเคเขากับเราคนละสายงานกันเลยค่ะเราเป็นนักแสดงเขาเป็นคนไม่มีโซเชียลไม่เล่นโซเชียลอายุห้าสิบกว่าแล้ว ถามว่าเจอที่ไหนเจอที่งานอีเวนต์พี่เขาไปงานพอดีผู้ชายมาถามนิวเคลียร์หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ ว่าเราโสดไหมนิวก็บอกว่าเอาเลยเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ในคอร์สเรียนนิวตอนนั้นอุ้มบอกจะโสดสัก สองถึงสาม ปี จะไม่มีแฟนซึ่งบอกตรงๆว่าคุยกับหลายคนเยอะมากใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่อยากให้เวลากับตัวเอง แต่คนนี้เขาทำคะแนน เราต้องศึกษาดูใจเรียนรู้กันที่สำคัญคือลูกด้วยน้องดีสนีเข้ากับเขาได้เขารักลูกเราเขาเข้ากับครอบครัวเราได้บ้านเขาก็รู้จักอุ้มเขาก็พาไปเจอทุกอย่างมันไปเรื่อยๆโดยเราเองไม่ได้คาดหวังว่าต้องแต่งงานอีกครั้งเพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วแค่คิดว่าณปัจจุบันนอเรามีความสุขเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็อยากให้พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองบ้างแค่นั้นเองกลัวว่าเปิดแล้วเดี๋ยวคนจะมาแย่งเราใช้ชีวิตปกติไปไหนปกติคนเห็นเจอมาทักทายได้ปกติแต่ถ้าโซเชียลอุ้มแค่เหนื่อยกับการประกาศ